กินคำใหญ่จี้กะกำเดียวอิ่มแล้วเจ้าเนี่ยมาดอกเดี๋ยวเองอ่ะ กุ้งเจ้า อืม อืม สวัสดีเจ้า มาปะกับช่องเหยินเป๋า Family ของเราเจ้า วันนี้เป็นเมนูยำมาม่าเจ้า ก็คือเอาสิ่งที่มีในตู้เย็นเจ้ามาเนี่ยเจ้า ก็มีหมูยอแล้วก็มี กุ้งน้อยนะเจ้าเขาก่อนที่ซื้อไว้เจ้ายังเหลืออยู่เจ้าก็มาเนี่ยยำ น้ำ น้ำยำนี่ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเจ้าเขาก่อนตีเนี่ยกุ้งแช่น้ำปลาเจ้า มันเหลือ ก็เออเจ้ามาเนี่ยอืม มากินก็เจ้า เยอะมากเลยนะนี่ มาม่าสองห่ออย่างมาเยอะได้เยอะกว่าเนาะพอดู อืม ใส่อันนั้นเจ้าอย่างก็พริกเผา อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาก่อนรสชาติยังเข้มข้นอยู่เหมือนเดิมเหมือนเจ้า ความเผ็ดความอย่างนี้อยู่เหมือนเดิมเจ้า ไม่ได้ปรุงอย่างเพิ่มเลยนะเจ้า ก็แค่เอาพริกมาม่าใส่แล้วก็ เพิ่มพริกเผาไปหน่อยเดียวเจ้า แค่นี้เจ้ากินได้นะ รสชาติมันเข้มข้นอยู่แล้วจ้ะมันเลยเป็นแบบเนี้ย ติดคอเจ้าเดี๋ยวก่อน กินคำใหญ่ เก็บไว้ทัน โอเคแล้วเจ้า กุ้งน้อย แต่กุ้งน้อยก็ยังหวานอยู่เลยเจ้าว่าสาวเป๋า ลวกแบบว่าลวกแค่แป๊บเดียวเจ้าเบอร์มันแข็ง อืม เนี่ยเจ้าผักกะหล่ำคือต้องเยอะนะ มันพวกหายไปไหนหมด แปลงก็เจ้าพักเนี่ย แล้วใส่ไปก็หายไปกับนี่เลย อืม กรอบ สาวเป๋าก็ไปลวกก็แต่เจ้าผักกะหล่ำเนี่ย ปกติสาวเป๋าบ่กินกะหล่ำดิบแต่ทั้งนั้นเจ้าบ่ค่อยกิน หมูยอ เดี๋ยวเพิ่งแปะเหมือนเดิมเจ้า ล้ำ ผักไปไหนหมดเนาะ ผักนี่ เข้มข้นมาก ไว้วันไหนสาวเปาเนี่ยอย่างทุกอย่างสำเร็จเจ้า สาวเปาอยากจะเนี่ยอย่างเผื่อชาวบ้าน พอจะเหมือนกับเผื่อคนตี อืม เขาห้องว่าอย่างบ่ค่อยมีอะเจ้า อยากจะช่วยเหลือเขา อยากไปเรื่องอาหารที่ตั้งใจไว้เมื่อจะได้มีโอกาสเลยอะว่าอย่างมันก็บ่อำนวยเพียงอยากไปเลี้ยงอาหารน้องๆโรงเรียนคนตาบอดเจ้าที่เมืองแปตั้งใจเมืองแล้วเจ้าแต่ว่ายังบ่พร้อมจ้ะ เอาเมียของล้ำๆมันต้องให้เปิ่นกินเนาะ อืมลำแต่เจ้าแต่ว่าเริ่มอิ่มแล้วนะ อืมกินได้บ่ถึงเกิงจานเลยเจ้าเนี่ย กุ้งกับหวานดิ มันเผ็ดเลยเจ้า ความเผ็ดไม่ได้หายไปเลยเจ้า อืม ลำ อืม กระเป๋าบ่ไหวแล้ว ทั้งอิ่มทั้งเผ็ด ตามสไตล์ตามสไตล์สาวเปาเจ้า กินได้น้อยเจ้า แต่รสชาติอร่อยเจ้า ลำขนาดนัก ขอบคุณเจ้าสำหรับการรับชมวันนี้นะเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย